ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้ในการกางเต็นท์เพื่อจัดให้มีมหกรรมสินค้าในการจัดงานประเพณีต่างๆของจังหวัดตรังไม่ว่าจะเป็นงานเรือพระงานกาชาดซึ่งข้อเท็จจริงดังกล่าวถนนอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์แปลงทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ทุ่งแจ้งเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่พลเมืองต้องใช้ร่วมกันแต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าทางเทศบาลนครตรังได้ดำเนินการก่อสร้างถนนดังกล่าวโดยยังไม่ได้มีการขอถอนสภาพตามมาตราแปดและมีการขอใช้ให้ถูกต้องตามมาตราเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดินเป็นไปสู่ปัญหาว่าในการจัดงานประจำปีในการจัดให้มีงานสินค้าต่างๆเนี่ยต้องดำเนินการตามระเบียบหรือกฎหมาย ในการจัดหาประโยชน์ของรัฐหรือไม่อย่างไร ทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังเองไม่เคยปล่อยปละละเลยหรือเพิกเฉยซึ่งปัญหาดังกล่าวทางผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังก็ให้ความสำคัญในเรื่องปัญหาดังกล่าวนี้ในการที่ต้องไปศึกษาหาระเบียบแนวทางหรือข้อกฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะศึกษาหามาตรการแนวทางในการป้องกันการทุจริตในการใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ในการจัดงานประจำปีต่างๆ
ในประเด็นในเรื่องของที่ในเรื่องของการจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐนะครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของปปชเองเราก็อยู่ระหว่างดำเนินการในเรื่องของจัดทำตัวมาตรการนะครับ เพื่อเสนอให้ข้อเสนอแนะนะครับ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ ซึ่งในประเด็นนี้ในส่วนของปปชเองก็ได้มีการนะครับสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ หรือว่าในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับ ในฐานะที่เป็น หน่วยงานที่กำกับดูแล ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้ในเรื่องของแนวทางในการจัดหาประโยชน์ในที่ดินนะครับ ในที่ดินของรัฐนะครับ ในกรณีของ ที่เกิดขึ้นนะครับ ในที่ดินทุ่งแปลงทุ่งแจ้งนะครับ ก็จะเห็นว่าในในส่วนของสตงเองก็ได้ตอบข้อหารือของปปชนะครับ ก็ เขียนมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ว่าในเรื่องของการจัดหาผลประโยชน์นะครับ ในที่ดินของรัฐนะครับ ซึ่งหากเป็นที่ดินหรือว่าทรัพย์สินในความครอบครองของ หน่วยงานของรัฐนะครับ ก็ต้องก็ต้องจำเป็นจะต้องดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของ ของรัฐนะครับ และก็ในส่วนของ หน่วยงานอื่นนะครับ ในการหน่วยงานอื่นก็จำเป็นจะต้องดำเนินการตาม ระเบียบของหน่วยงานในเรื่องของการเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดิน ของรัฐเช่นเดียวกันนะครับ และก็ที่สำคัญโดยเฉพาะในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งทางปปชเองก็ได้มีการหารือไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็ กรมส่งเสริมก็ได้ให้ความเห็นว่าในเรื่องของการจัดหาประโยชน์ใน ทรัพย์สินนะครับ ซึ่งอยู่ในความครอบครองของหน่วยงานราชการนะครับก็จำเป็นจะต้องดำเนินการ จัดหาผลประโยชน์ตามระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการ จัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของหน่วยงานดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของกรณีที่หน่วยงานอื่นๆที่เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอบจ.หรือว่าจังหวัดเองนะครับก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามตามระเบียบในเรื่องของการจัดหาผลประโยชน์ในทรัพย์สินเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถือว่าในเรื่องดังกล่าวนี้ก็น่าจะเป็น แนวทางปฏิบัติที่จะทำให้หน่วยงานในพื้นที่ จะสามารถปฏิบัติในเรื่องของการจัดหา ประโยชน์ในทรัพย์สินได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น
อีกทั้งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังได้เชิญส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องนี้ร่วมกันปรึกษาหารือในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชน สุดท้ายนี้ ทางปปช.ประจำจังหวัดตรังจะเร่งดำเนินการศึกษาหามาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตในการใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ในการจัดงานประจำปีของหน่วยงานของรัฐให้เป็นรูปธรรมต่อไป